สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัพเพเหระสาระน่ารู้ ถ้าจะเอ่ยถึงมะระ อาจจะทำให้หลายคนนั้นเบือนหน้าหนี เพราะว่าความขมของมัน แต่รู้ไหมคะว่า เจ้าความขมนี่แหละที่จะเป็นยาช่วยดูแลสุขภาพเราเป็นอย่างดี วันนี้นะคะ ทางช่องของเราจะพามาทำความรู้จักกับสรรพคุณของมะระกันเลยค่ะ มะระที่เรานิยมกินกันทุกวันนี้นะคะ จะมีอยู่สองชนิด คือมะระขี้นกและมะระจีน โดยลักษณะของมะระขี้นกเป็นผลเล็กๆสั้นๆ ป้อมๆ หัวและท้ายแหลม ยาว สองถึงสาม นิ้ว ผิวขรุขระ สีเขียวแก่ ส่วนมะระจีนที่มีผลยาวใหญ่ สีขาวอมเขียว ผิวขรุขระ มีร่องใหญ่ ยาว สี่ถึงเก้า นิ้ว และช่วงลำต้นมีขนเยอะกว่ามะระขี้นก มะระทั้งสองชนิดสามารถนำมาทำอาหารกินได้หลากหลาย เช่น มะระต้มจืด มะระผัดกับไข่ แกงคั่ว ยำมะระ เป็นผักลวกจิ้มน้ำพริก กินสดเคียงกับขนมจีน หรือก๋วยเตี๋ยว และเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย อาทิ วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สาม แคลเซียม ธาตุเหล็ก เบต้าแคโรทีน ไฟเบอร์ และที่สำคัญ คือ มะระมีสรรพคุณทางยาช่วยต้านโรคได้มากมายค่ะ สรรพคุณทางยาของมะระ หนึ่ง รสขมของมะระช่วยให้เจริญอาหาร ทำให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำงานดีขึ้น และเป็นยาระบายอ่อนๆที่ดีมากค่ะ สอง ใบสดใช้ต้มดื่มแก้อาการหวัด แก้ไข้ แก้ไอ แก้ปวดหัว แก้กระหายน้ำ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ลดอาการฟกช้ำบวมตามร่างกาย และทาแก้อาการผดผื่นค่ะ สาม ถ้านำผลสดๆของมะระมาคั้นน้ำดื่ม จะช่วยรักษาโรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด และลดการเกิดต้อกระจก ซึ่งเป็นอาการข้างเคียงของโรคเบาหวานได้ รวมทั้งช่วยฟอกเลือด กระตุ้นการทำงานของตับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สี่ หากผลสุกคั้นเอาแต่น้ำ ใช้ทาหน้าจะช่วยรักษาสิวอักเสบได้ค่ะ ห้า ส่วนผลดิบจะกินสดหรือลวกกินก็ได้ จะช่วยลดอาการปวดบวมที่เข่า แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง หก จากการวิจัยพบว่ามะระมีฤทธิ์ในการต้านโรคมะเร็ง เพราะมีเบต้าแคโรทีนสูง จึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค และป้องกันเซลล์จากการทำลายของสารก่อมะเร็งค่ะ เจ็ด ในส่วนของเมล็ดมีฤทธิ์เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ ช่วยในการปรับธาตุในร่างกายให้เกิดความสมดุลค่ะ แปด รากสดของมะระสามารถนำไปต้มน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาอาการไข้ และรักษาโรคริดสีดวงทวาร แก้อาการบิดหรือปวดท้องค่ะ เก้า นำรากสดมาตำเพื่อใช้พอกเวลาปวดฟัน หรือการกินมะระก็ช่วยเสริมสร้างการทำงานของกระดูกและฟันให้แข็งแรงด้วย เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียมนั่นเองค่ะ สิบ หากมีอาการปากเปื่อยหรือปากเป็นขุย ให้นำน้ำคั้นจากผลมะระมาอม จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ สิบเอ็ด ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิตัวกลมได้ด้วย โดยการกินเมล็ดของมะระ สองถึงสาม เมล็ดค่ะ สิบสอง ทำให้ผิวพรรณสดใส เนื่องจากวิตามินซีที่มีอยู่มากในมะระค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ก็มีข้อควรระวังสำหรับการกินมะระว่า ไม่ควรกินมะระสุก เพราะจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้และอาเจียนได้ ส่วนมะระดิบนั้นกินได้ แต่ไม่ควรมากเกินไป เพราะมะระมีฤทธิ์เป็นยาระบาย อาจทำให้ท้องเสียได้ เห็นสรรพคุณของมะระที่ใช้เป็นยารักษาโรค ให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายแล้ว ก็ลองให้มะระเข้ามาเป็นเมนูสุดโปรดของคุณกันบ้างนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ